สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรานะครับผม
ป่าตลก
Jungle Funny นะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเราก็
โอ้แม่ง บอกเลยครับว่าวันนี้นี่ชื้นมาก
อยู่ รู้สึกอบๆตอนเนี้ย
ใช่อยู่ไม่สบายตัวเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ป่าชื้นๆแบบนี้เนี่ยเราหนีไม่พ้นแน่นอนคือทากนะครับ
นี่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 ไงโอ้นี่ไง
โอ้ย
นี่นี่นี่เอ้ย
เฮ้ย
นี่นี่นี่เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้นะครับเราก็จะมาสร้างบ้าน
อ่ะ เราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะสามารถสร้างบ้านได้ไหม
ใช่ครับเพราะว่า
แล้วก็ยังไงบ้างอืม
ซึ่งนี่นะครับก็เป็นไผ่ที่
ใช่
เราจะเอาไปทำบ้านนะครับโอเคครับถ้างั้นก็เรา
ไป ไปลุยกันเลยดีกว่า
ไม่ใช่ครับไม่ต้องเสียเวลาโอเค
หาทำเลกันก่อน โอเค
มา
ไปเลยไป
เดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวเราไปดูทำเลตรงนั้นนะครับว่ามันจะสร้างบ้านได้หรือเปล่านะครับโอเค
ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันก็สวยนะ เห็นไหมมีคานด้วย
ตรงนี้มันจะได้วิวนะครับมันจะได้วิวข้างหน้านะครับ แล้วก็ หน้าบ้านเรานะครับก็คือตรงนี้เลย
แล้วเดี๋ยวทำลักษณะแบบไหนดีสามเหลี่ยมเนาะ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมนี่นะพาดไปถึงนู่นนะ
ใช่
ฝั่งโน้นสองข้าง
สามเหลี่ยมมันจะได้ดูแบบ
อ่า
ง่ายแล้วก็ใช้ทรัพยากรน้อย
แล้วหลังคาเอาไงดีหลังคา
หลังคาเหรอหลังคาก็น่าจะเป็นคล้ายๆเพิงหมาแงน
อ่า แต่ว่ารู้สึกว่าหน้าบ้านเราเนี่ยมันไม่ขนานกันนะครับ แต่เราต้องไม้ไผ่มาค้ำก่อนหนึ่งตัวแล้วก็ เอามาค้ำด้วยเพื่อให้มันขนานกัน แล้วเรามาวางเป็นลักษณะสามเหลี่ยม โอเคนะ
ใช่
แล้วก็ข้างๆก็ปูด้วย อ่าเดี๋ยวเขาว่ากันว่าปูด้วยอะไรโอเคตอนนี้เรา ไปตัดไม้ไผ่แล้วก็เรามาวัดกันเลยดีกว่าครับว่า จะทำยังไงบ้างนะครับโอเคไป ไปกัน เห็นไหม
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมกำลังปูหลังคาอยู่นะครับ ซึ่งที่ทุกคนเห็นเนี่ย ผมใช้ไม้ไผ่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูฝนนะครับ ซึ่งเราทำกันสองคนเนี่ย เราก็ต้องช่วยกันให้ให้บ้านเนี่ยมั่นคงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปหาไม้ไผ่อะไรมา เตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับ ผมก็จะวางแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็วางแล้วนิดนึงแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยโคตรดี
โอ้ยมาของ
โอเคครับตอนนี้นะครับพวกเราก็ทำบ้านน้ำตกของพวกเราเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเย้นี่นะก็สวยงามจริงๆครับ รายละเอียดทุกอย่างนี้เป๊ะมากจริงใช่ไหม
ใช่แล้วตอนนี้นะครับเราบ้านของเราเนี่ยดูมาตรฐานแล้วก็ แข็งแรง
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่สูงด้วยได้วิวด้วยโอ้โห
ใช่ ดูสวยมากครับทุกคนดูข้างล่างครับนี่ดูข้างล่างเลย นี่เป็นไงล่ะ เราอยู่บนน้ำตกนะครับตอนนี้ อยู่ข้างบนเลยใช่ไหม
ใช่เราอยู่ข้างบนน้ำตกเลย
อ่าเดี๋ยวเรา
จุดสุดยอด
จุดสูงสุดจุดสุดยอด
เออ
ก็เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำนะครับนี่เราจะสไลด์ลงไป ตรงนี้แดดร้อนมาก
ใช่ครับเออตรงตรงนี้ก็เป็นสไลเดอร์ให้กับพวกเราครับ
ใช่
ซึ่งถ้าสไลเดอร์ไม่ดีเนี่ยก็ตูดตูดฉีกครับ <laughs> ก้อนหินเป็น
ใช่แล้วก็ลื่น
เป็นลูกเป็นลูกเลย
แล้วก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ
ใช่
โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ถ่ายเสร็จให้ทุกคนดูนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมบ้านหลังนี้
ผมจะบอกว่าโอ้โหบ้านหลังนี้นี่ถ้าแบบว่าโอ้โหได้แบบนั่งชิวๆมีกีตาร์เล่นหาอะไรกินเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ตอนแรกๆที่เรามาเนี่ยเราไม่เราไม่รู้นะครับว่าเราจะสามารถสร้างบ้านได้บนนี้เนาะเราไม่เห็นวี่แววแล้วว่าเราจะสามารถสร้างได้แต่ผมกับป๋องสามารถทำได้นะครับผมนี่สวยงามจริงๆโอเคเดี๋ยว
ใช่ โอ้โหสุดยอดเลยวู้ฮู้
ให้ทุกคนดูนะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไป
หูไม่ไหลเลย ว้าว เป็นไงบ้างครับทุกคน
สนุกสนานมากเลยตอบแทนแล้วกันนะ สนุกมากครับผมนะ
ใช่ครับ
อยากให้แฟนๆทุกคนได้มาอยู่กับมาเล่นกับเราด้วยนะจริง
โอ้โหตอนนี้คือแบบว่าโคตรฟินอ่ะ
ใช่สนุกมาก
คือเราอยู่บนบ้านเนี่ยแล้วก็แบบเสียงน้ำตกไหลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
แล้วเราอยู่ข้างบนด้วยอ่ะมันรู้สึกว่าโอ้โหแบบ โคตรฟินเลย
อ่า เสียงอาจจะดังหน่อยนะไม่เป็นไรนะครับ
ใช่
ก็เราอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกจากธรรมชาติที่แบบว่า คือน้ำตกแท้ๆนะแล้วเราก็สร้างบ้านอยู่ข้างบน
ใช่ครับแล้วก็ผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะบ้านหลังเนี้ย ถ้าเราจะทำเป็นนอนเนี่ยเราต้องทำให้มันอ่า เอ่อปิดปิดดีกว่านี้เนาะ
ดีๆกว่านี้นะครับ
ซึ่งเราแค่มาทำเหมือนคล้ายๆว่าเป็น
มาชิลๆอ่า
อ่านั่งชิลอะไรอย่างงี้
มาเป็นที่พักให้กับเรานะฮะแล้วก็
ใช่ครับ
เราก็อยากรู้ว่าถ้าหากว่าเรามีบ้านอยู่ข้างบนน้ำตกเนี่ยความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เราได้รับรู้แล้วนะว่ามันเป็นจริงๆอ่า
มันก็ฟินแล้วก็มันแถมได้ยินเสียงน้ำด้วยครับ
รู้สึกว่าสนุกนะเป็นความสุขมากๆครับผม
มัน อ่า อยู่กับธรรมชาติเต็มตัว
ใช่เหมือน ผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ชิลๆนะกับน้ำตกที่อยู่ข้างล่างเราก็เอาขาลาน้ำได้สบายเลยนะนี่ แล้วก็เราก็เล่นน้ำด้วยสไลเดอร์เมื่อกี้สนุกมากเนาะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราสร้างแล้วเนี่ยแหละเราก็จะมาอีกเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
อ่า ก็เราก็จะมาพักผ่อนมาผ่อนคลายเรื่อยๆที่นี่นะครับผม
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆหรือว่าใครนะครับพี่น้องท่านใดนะครับผมชอบคลิปแนวนี้หรือว่าอยากให้เราสร้างอะไรอีกก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Jungle Funny นะครับ
ครับสร้างอะไรก็ได้นะครับขอแค่อย่าสร้างบ้านใต้น้ำนะครับแล้วก็สร้างบ้านอากาศ
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็รู้สึกหนาวมากเนาะ
<laughs> ใช่ครับผม
ก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจของเราด้วยนะครับผม
โอเคสำหรับ
ก็รับรองว่าช่อง Jungle Funny นั้น
สนุกแน่นอน
และจะมีคลิปอะไรให้สนุกสนุกอีกเยอะแยะนะครับผม
ใช่ครับสำหรับคลิปนี้ก็
โอเค
ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับไปลงน้ำกันก่อนแล้ว
บ